การทำคลอดรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำการคลอดรกนะคะ เราต้องตรวจสอบ sign ของการลอกตัวของรกก่อน 3 sign ได้แก่ uterine sign cord sign และ vulval sign นะคะ Uterine sign นะคะมดลูกจะหดรัดตัวกลมแข็งอยู่ระดับสะดือ และเอียงไปทางด้านขวาเล็กน้อยค่ะ Cord sign นะคะ คือสายสะดือจะเหี่ยวคลายเกลียวคลำเพลาไม่ได้นะคะ และสายสะดือจะเคลื่อนต่ำลงค่ะ Sign นะคะจะมองเห็นเลือดไหลออกทางช่องคลอดประมาณ 30-60 ซีซี ซึ่งพบในกรณีที่รกลอกตัวบริเวณริมรกก่อนเท่านั้นค่ะ จากนั้นให้ทำการทดสอบว่ารกลอกตัวสมบูรณ์หรือไม่ โดยการใช้มือกดในแนวดิ่งบริเวณเหนือหัวหน่าว ถ้าสะดือเคลื่อนไม่เคลื่อนตามขึ้นไปแสดงว่ารกลอกตัวโดยสมบูรณ์ ให้ทำการคลอดรกได้ค่ะ ก่อนคลอดรกให้คลึงมดลูกเพื่อป้องกันมดลูกปลิ้น การคลอดรกจะใช้มือกดโกยลงไปเอียง 30 องศากับ promontory of sacrum นะคะแล้วเราก็จะทำการคลอดรก โดยใช้มือหมุนหมุนหมุนห้ามดึง หมุนรกไปทางเดียวกัน จากนั้นรกออกมาประมาณ2ส่วน3ให้ใช้มือที่ดันรกโกยมดลูกขึ้นไปนะคะ แล้วมือที่คลอดรกนะคะ ให้ทำการหมุนหมุนหมุนห้ามดึง เพื่อป้องกันการฉีกขาดและรกติดค้างอยู่ในมดลูก รกคลอดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการคลึงมดลูกทันทีเพื่อป้องกันการตกเลือดนะคะ พอคลึงมดลูกนะคะ เราก็จะประเมินแผลฝีเย็บและเลือดที่ออกมานะคะว่ามีกี่ซีซี ประเมินแผลฝีเย็บนะคะว่าฉีกขาดหรือไม่ วัตถุประสงค์หลักของการตรวจรกนะคะ 1. ตรวจรกและเยื่อหุ้มรกสมบูรณ์หรือไม่ 2. ตรวจเพื่อศึกษาลักษณะทั่วไปของรกนะคะ อุปกรณ์ในการตรวจรกนะคะ จะมีรก ชามใส่รก artery clamp สายวัด แล้วก็ตาชั่ง แล้วก็ถังขยะทิ้งรกค่ะ หลักการตรวจรกนะคะ จะดูองค์ประกอบ 3 ส่วนคือ สายสะดือ แผ่นรก และเยื่อหุ้มรกค่ะ โดยทั่วไปนะคะจะดูความสมบูรณ์ของรกนะคะ ในภาพรวมก่อน เช่นรกมีลักษณะเป็นอย่างไร มีความผิดปกติหรือไม่ เยื่อหุ้มทั้งสองมีการฉีกขาดหรือไม่นะคะ ถ้ามีการฉีกขาดนะคะ อาจมีการตกค้างในโพรงมดลูก อาจทำให้แม่เกิดภาวะตกเลือดได้ค่ะ ค่ะการตรวจสายสะดือนะคะ เราจะเริ่มจากการดูเส้นเลือดนะคะ ว่ามีกี่เส้น โดยปกตินะคะจะมี umbilical vein 1 เส้น และ umbilical artery 2 เส้นค่ะ umbilical vein จะมีลักษณะ ใหญ่นะคะ เพราะเป็นเส้นเลือดเข้าสู่ทารก จะมีลักษณะสีคล้ำเพราะว่ามีเลือดมาคั่ง แล้วก็ umbilical artery จะเป็นขนาดเล็ก 2 เส้น โดยปกติสายสะดือจะยาวประมาณ 30-100 เซนติเมตร เฉลี่ย 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ลักษณะสายสะดือจะพันเป็นเกลียวไม่หักพับงอค่ะ ค่ะสายสะดือเส้นนี้ยาว 100 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูลักษณะของสายสะดือนะคะ ว่ามีปมแท้หรือปมเทียมหรือไม่ โดยปมแท้ true knot นะคะ สายสะดือจะผูกกันอย่างแท้จริงนะคะ โดยเกิดจากสายสะดือยาวเกินไปและทารกเคลื่อนผ่านจนเป็นปมนะคะ เกิดอันตรายแก่ทารกค่ะ ปมเทียมนะคะมี 2 แบบคือ false vascular knot เป็นการขดพองของ umbilical vein จะเห็นเป็นเลือดขดพองกันค่ะ แล้วก็ 2 false jelly knot เป็นการที่สารเหนียวมารวมตัวกันไม่เป็นอันตรายแก่ทารกค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูการเกาะของสายสะดือนะคะ โดยการเกาะจะมี 3 แบบนะคะ ก็คือ central insertion นะคะ ก็คือเกาะอยู่ตรงกลาง lateral insertion ก็คือเกาะอยู่ด้านข้าง ก็ marginal insertion ก็คือเกาะอยู่บริเวณขอบของรกนะคะ โดยแผ่นนี้นะคะจะเป็น lateral insertion นะคะเกาะอยู่บริเวณด้านข้าง ต่อไปนะคะเราก็จะทำการตรวจเยื่อหุ้มของรกนะคะ โดยจะแบ่งเป็น 2 ชั้นก็คือ chorion กับ amnion นะคะ chorion เป็นชั้นนอกนะคะที่ต่อติดกับผนังมดลูกนะคะ จะเป็นแผ่นบางไม่ใสไม่เรียบ ฉีกขาดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ amnion เยื่อหุ้มชั้นในนะคะ จะเป็นเยื่อหุ้มน้ำคร่ำสายสะดือและทารกนะคะ จะเป็นลักษณะมันวาวสีขาวขุ่นบางใสและก็เหนียวฉีกขาดยากค่ะ ต่อมาจะเป็นการตรวจแผ่นรกนะคะ จะเป็นรกด้านรูปนะคะ จะเป็นรกที่มีสายสะดือมาเกาะมีสีเทาอ่อนเป็นมันวาวนะคะ แต่ถ้าถ่าย meconium นะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองนะคะ บ่งบอกถึงการขาดออกซิเจนของรกนะคะ โดยแผ่นรกนะคะจะมีลักษณะแผ่ออกโดยเส้นเลือดนะคะ จะสิ้นสุดก่อนถึงขอบรก2เซนติเมตรค่ะตรงขอบจะเป็นสีขาวเรียกว่า closing ring of Winker barrier เป็นขอบของ decidua vera มาเชื่อมกับ decidua capsularis ค่ะ รกน้อยนะคะจะมี 2 ชนิดได้แก่รกที่มีเลือดไปเลี้ยงได้แก่ placenta succenturiata แล้วก็รกที่ไม่มีเลือดไปเลี้ยงนะคะ ได้แก่ placenta spurium โดยปกตินะคะรกคลอดครบกำหนดนะคะ จะมีขนาดกว้าง 15-20 เซนติเมตร แล้วก็หนา 2-3 เซนติเมตร แล้วก็น้ำหนัก 500 กรัม รกมีขนาดกว้าง 18 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หนา 2 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็น้ำหนัก 500 กรัมค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการตรวจรกด้านแม่นะคะ เป็นรกที่ติดกับผนังมดลูกนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีแดงเข้มและเป็นก้อนนะคะ เรียกว่า cotyledon โดยจะมีประมาณ 15-20 ก้อนค่ะ ต่อมาเราจะดูร่องที่แยกจากกันนะคะ เรียกว่า placenta sulcus นะคะ ว่ามีรอยฉีกขาดไหม ถ้ามีรอยฉีกขาดนะคะ อาจเกิดการตกค้างที่ช่องคลอดนะคะ อาจทำให้แม่ตกเลือดได้ค่ะ ค่ะ รกที่ผิดปกตินะคะ จะแบ่งเป็น 6 ชนิดได้แก่ 1 placenta succenturiata ได้แก่รกน้อยนะคะ ที่มีเลือดไปเลี้ยงระหว่างรกใหญ่และรกน้อยค่ะ 2 placenta circumvallata นะคะ ได้แก่รกที่มีขนาดเล็กกว่าปกติจะส่งผลให้เกิดการแท้งคลอดก่อนกำหนด เนื่องจากอาหารไปเลี้ยงทารกไม่พอนะคะ ส่งผลให้รกลอกตัวก่อนกำหนดค่ะ 3นะคะ placenta battledore นะคะ ก็คือรกเกาะบริเวณริมรกนะคะ เสี่ยงต่อการฉีกขาดของรกออกจากสายสะดือได้ค่ะ 4 placenta velamentosa ก็คือรกที่มีการเกาะของสายสะดือบนเยื่อหุ้มรกทำให้มีการเลือดออกทางช่องคลอด ซึ่งเลือดที่ออกเป็นเลือดของทารก หรือเรียกว่าภาวะ vasa previa ค่ะ 5 นะคะ placenta spurium นะคะ ก็คือไม่มีเส้นเลือดทอดผ่านบริเวณรกใหญ่และรกน้อยค่ะ ค่ะ 6 นะคะ placenta membranacea นะคะ ก็คือรกมีแผ่นใหญ่หนากว่าปกตินะคะทำให้รกไม่ลอกตัวและค้างอยู่ในโพรงมดลูกค่ะ ค่ะสำหรับการตรวจรกนะคะ ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ค่ะ